1 กิจกรรมทำบุญสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และจับของขวัญ หน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมและจับของขวัญ สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้เข้าร่วมทำบุญและร่วมกิจกรรมในสาขา 2. กิจกรรมสงกรานต์สืบสานตลาดวัฒนธรรม วันที่ 11 มีนา พ.ศ. 2567 คณะวิทยาการการจัดการ หน้าที่เข้าร่วมเล่นกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในงาน สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วม ได้สร้างความสัมพันธ์มิตรภาพต่างสาขา 3. กิจกรรมวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2567 ระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม หน้าที่โพสต์กิจกรรมวันสำคัญ สิ่งที่ได้รับจากกิจกรรม ได้รู้ประวัติความเป็นมาของวันสำคัญ 4. กิจกรรมนิเทศกาลดิจิทัลเพื่อการบริหารของงานภาครัฐ วันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2567 ระดับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หน้าที่ทำป้ายตัวอักษรนิเทศกาล สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้เข้าร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ต่างห้องสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ 5. กิจกรรมนิเทศกาลดิจิทัลเพื่อการบริหารงานภาครัฐ วันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2567 ระดับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หน้าที่ทำซุ้มกิจกรรมให้ความรู้ดิจิทัลของห้อง 65/65 สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้ใช้ฝีมือในการวาดรูประบายสี 6. กิจกรรมนิทรรศการดิจิทัลเพื่อการบริหารงานภาครัฐ 12 มีนาคม พ.ศ. 2567 ระดับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หน้าที่ทำสื่อการเรียนรู้ สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้ใช้ฝีมือในการวาดรูประบายสี และออกแบบต่างๆ 7. กิจกรรมศึกษาดูงานรัฐสภา วันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2567 ระดับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หน้าที่ ฟังบรรยายจากวิทยากรที่มาให้ความรู้และเข้าร่วมการประชุมรัฐสภา สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วม ได้ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับรัฐสภา ได้เห็นการประชุมของสมาชิกผู้แทนราษฎร 8. กิจกรรมศึกษาดูงานสำนักงานเขตบางกอกน้อย วันที่ 20 มีนา พ.ศ. 2567 ระดับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หน้าที่ฟังบรรยายวิทยากร สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับดิจิทัลที่ใช้ภายในกรุงเทพมหานคร